ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 703 เตรียมตอบโต้ ตอนที่ 2กลิ่นเลือดสดๆบอกให้อูเสือรู้ว่าในตอนที่กูหญิงไปที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้น เขาได้ก่อพายุเลือดขึ้นในสำนักศึกษาเฟิงหัวอีกครั้งแล้ว อ้ายสิ่งที่ศิษย์พี่สอนข้าแม้แต่กู้หลี่เชียงก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดดีนัก กูหญิงพูดพร้อมกับหัวเราะและมองตรงมายังอูเสีย อูเสียก็ไม่พูดอะไรสักคำนางแค่สาธิตการแปลงพลังวิญญาณอีกครั้ง ก็เหมือนกับหลีจือมู่ในอดีตที่แม้จะมีกู้หลี่เชียงมาให้คำแนะนำเป็นการส่วนตัวแต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์แล้วก็จะไม่สามารถเรียนรู้วิชานี้ได้ต่อให้พวกเขารู้ทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับวิชารักษาจิตวิญญาณแล้วก็ตามที กูหญิงผู้นี้ก็เช่นเดียวกันอูเสียจึงไม่ได้รู้สึกกังวลมากนัก เวลาก็ล่วงเลยไปจนกระทั่งถึงเวลาอาหารเย็นกูหญิงถึงได้สังเกตเห็นว่าอาจิ้งหายตัวไปแล้วแต่เขาก็ทำได้เพียงแค่หัวเราะไม่หยุดบ่นเล็กน้อย และก็ไม่พูดถึงอีก แต่ว่าเมื่อไม่มีอาจิ้งก็ไม่มีใครในป่าไผ่น้อยที่รู้วิธีทำอาหาร นั่นจึงทำให้กูหญิงเชิญอูเสือไปร่วมรับประทานอาหารด้วยและเมื่อพวกเขาไปถึงดวงตาของอูเสือก็ทอแววเย็นเยียบกูหญิงพาอูเสือมาที่ลานบ้านของอาจารย์ใหญ่ เมื่อก่อนมันเคยเป็นที่พักของฟ้านจินแต่ตอนนี้ทุกอย่างที่นั่นได้กลายเป็นของหนิงรุ่ยไปแล้ว เมื่อเห็นหนิงรุ่ยอีกครั้งใบหน้าของอูเสือก็เฉยเมยไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ขณะที่หนิงรุ่ยยังคงดูเป็นผู้คงแก่เรียนที่สง่างามสุภาพอ่อนโยนและเข้าถึงได้ง่ายแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การเสแสร้งเท่านั้นหนิงรุ่ยจ้องมองอูเสือด้วยรอยยิ้มสดใสประดับอยู่บนใบหน้าแต่ในใจของเขานั้นเขาไม่สามารถทำให้ตัวเองรู้สึกยินดีใดๆได้ เพราะอูเสือเป็นเพื่อนกับพี่น้องตระกูลฟ้านและอูเสือก็ยังมีส่วนร่วมในการตายของหนิงซินแต่เพื่อกระตุ้นความสนใจของกูหญิงกับคนอื่นๆหนิงรุ่ยจึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องล่อพวกเขาด้วยเรื่องที่อูเสือรู้จักวิชารักษาเยียวยาจิตวิญญาณ และเขาก็รู้ด้วยว่าการที่ใช้อูเสือเป็นตัวล่อนั้นหมายถึงเขาจะไม่สามารถทำร้ายอูเสือได้แม้แต่ปลายเส้นผม พอคิดย้อนไปถึงสภาพที่น่าเวทนาน่าสงสารของหนิงซินในตอนที่ตายรอยยิ้มเป็นมิตรที่เขาพยายามอย่างหนักเพื่อคงเอาไว้ก็หลุดออกมาเล็กน้อย ขณะที่อาหารเย็นกำลังจะเริ่มจู่ๆหนิงรุ่ยก็วางตะเกียบลงและพูดกับอูเสือว่า มันก็พักใหญ่มาแล้วนะตั้งแต่ที่เจ้าไปจากสำนักศึกษาเฟิงหัว แม้แต่ตอนที่เจ้าเรียนอยู่ที่นี่เจ้าก็แทบไม่ปรากฏตัวเลยข้าเองก็ไม่ได้เจอเจ้ามากนักตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่แล้วแต่ก็ยังไม่พูดไม่จาเจ้ารู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจตรงไหนหรือเปล่าเจ้าไม่คุ้นเคยกับข้าแล้วก็กูหญิงนี่นาข้าว่าเจ้าคงกินข้าวไม่ค่อยลงหรอกงั้นทำไมเราไม่ทำแบบนี้กันล่ะ อยู่ๆสายตาของหนิงรุ่ยก็ทอประกายชั่วร้ายเขาหันไปพูดกับกงเฉิงเลยว่าไปเชิญฟ้านฉี่มากินข้าวด้วยกันสิ ดวงตาของอูเสือก็ยังคงสงบนิ่ง ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆแสดงออกมาเลยแม้แต่น้อย นางไม่มองไปทางหนิงรุ่ยเลยด้วยซ้ำ กุงเฉิงเล่ยถึงกับตกตะลึง แต่ครู่เดียวเท่านั้นเขาก็รับคำและจากไป ส่วนกูหญิงก็หมุนตะเกียบในมือ และมองดูอูเสือพร้อมกับรอยยิ้ม เฮ้ย ข้าได้ยินมาว่า เจ้ามีความสัมพันธ์อันดีกับฟ้านฉีงั้นหรอ กูหญิงพอจะเดาเจตนาของหนิงรุ่ยได้ แต่ก็ไม่คิดจะห้าม เขาสนใจที่จะดูมากกว่าว่า เจ้าเด็กเย็นชาไร้อารมณ์แบบนี้ จะมีปฏิกิริยายังไง เมื่อเห็นสภาพของฟ้านฉี หน้ากากไร้อารมณ์นี้มันจะแตกออกไหมนะ อูเสือก็เล็มอาหารในจานอย่างช้าๆ ไม่ได้แสดงท่าทีรู้สึกรู้สมใดๆกับคำพูดของกูหญิงเลยแม้แต่น้อย แต่หนิงรุ่ยนั้นกลับตรงกันข้าม เขายิ้มกว้างพร้อมกับเล่าว่า ตอนที่อูเสือเข้ามาเป็นศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ฟ้านฉีเป็นศิษย์พี่ผู้ชี้แนะของเขา ตอนแรกในสำนักศึกษาเฟิงหัว มีข่าวลือเรื่องอูเสือเยอะเลย เป็นข่าวลือที่เลวร้ายมากๆด้วย แต่ฟ้านฉีก็ยังปกป้องเขา นี่ถึงขั้นพาเขาไปอยู่ที่บ้านในป่าไผ่ด้วยเลยนะ ซึ่งการอยู่ที่นั่นมันทำให้อูเสือมีวันที่สงบสุขได้ ขณะที่พูด ดวงตาของหนิงรุ่ยก็ทอแววมุ่งร้ายอย่างชัดเจน จากที่กูหญิงพูดเมื่อครู่นี้ทำให้หนิงรุ่ยรู้ว่ากูหญิงไม่ได้สนใจที่เขาเป็นปฏิปักษ์กับอูเสวีย ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาก็คงไม่ต้องอดกลั้นเอาไว้อีกต่อไปยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่704เตรียมตอบโต้ตอนที่3ครู่ต่อมาอูเสวียก็ทานข้าวเสร็จ นางวางตะเกียบลงและนั่งอยู่กับที่เงียบๆ ทันใดนั้น ร่างที่นางคุ้นเคยก็ถูกกงเฉิงเล่ยลากผ่านประตูเข้ามา เมื่ออูเสวียมองไปยังคนผู้นั้น หัวใจของนางก็หวั่นไหวเล็กน้อย แต่ความผิดปกตินั้นไม่ได้แสดงออกมาภายนอกให้คนอื่นเห็นเลย ดวงตาของนางยังคงเย็นชาเช่นเดิม ผู้เยาว์ที่เคยหล่อเหลาอ่อนโยน บัดนี้ก็หมดสภาพไปแล้ว ใบหน้าของเขาซูบตอบ ร่างกายผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เสื้อผ้าเปื้อนเลือด เปรอะสิ่งสกปรกจนไม่เหลือสีดั้งเดิมของมันแล้ว ใบหน้าที่มักจะหัวเราะอย่างร่าเริงอยู่เสมอนั้น ตอนนี้ก็ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใดๆ ดวงตาคู่ที่เคยประกายสดใสตอนนี้ก็เหม่อลอยไร้ชีวิตชีวา ริมฝีปากที่แห้งแตกของฟ้านฉีเผยออกมาเล็กน้อย การขาดน้ำอย่างรุนแรงทำให้ริมฝีปากของเขาแห้งมาก และมีแผลแตกหลายแห่ง เลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขาลงมาจนถึงคาง ร่างกายของเขาไม่มีเนื้อและมัดกล้ามอีกต่อไป ทำให้เสื้อผ้าที่เขาสวมอยู่หลวมโพรก ฟ่านฉีตอนนี้ผอมกว่าฟ่านจั่วในตอนที่ป่วยอยู่ซะอีก ผมของเขาพันกันยุ่งเหยิงเหมือนกับหญ้าแห้ง ดินและสิ่งสกปรกเปื้อนเต็มหน้าของเขาไปหมด มือและเท้าทั้งสองข้างถูกล่ามโซ่เอาไว้ กงเฉิงเล่ยก็ถือโซ่นั้นและลากฟ่านฉีที่ไร้การตอบสนองตามเขามาตรงหน้าของอูเสีย ทุกย่างก้าวของเขาทำให้เกิดเสียงโซ่หนาๆรอบข้อเท้าที่กระทบกับพื้นดังเข้าหูของทุกคน แน่นอนว่าใครจะไปคิดเชื่อมโยงคนเสียสติที่ดูเหมือนขอทานสกปรกผู้นี้ เข้ากับคุณชายใหญ่แห่งตระกูลฟ่าน ที่เคยเป็นที่นับถือและชื่นชมทั่วทั้งสำนักศึกษาเฟิงหัวกันล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตาโดดเด่นสะดุดตาของฟ่านฉีไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป อูเสือก็คงไม่สามารถจำเขาได้เช่นกัน นางรู้อยู่แล้วว่าฟ่านฉีจะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เมื่อดูจากสิ่งที่เขาต้องเผชิญ แต่นางก็ไม่คิดว่ามันจะแย่จนถึงขนาดนี้ และนี่เพราะฉิงหยวนเซินคอยปกป้องเขาอยู่ ถ้าไม่มีฉิงหยวนเซิน ฟ่านฉีก็คงกลายเป็นศพไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากการตายของหนิงซินทำให้หนิงรุ่ยเกลียดชังฟ่านฉีและตระกูลจินอย่างรุนแรง เขายังไม่คิดที่จะลงมือกับวังหลินในตอนนี้ ส่วนฟ่านจินก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงพุ่งความเกลียดชังและความมุ่งร้ายทั้งหมดไปลงที่ฟ่านฉีเพียงคนเดียว เพราะฟ่านฉียังคงมีชีวิตอยู่ แต่การมีชีวิตอยู่เช่นนี้ มันทรมานยิ่งกว่าความตายซะอีก ในกรณีเช่นนี้ก็เป็นการดีแล้วที่ฟ่านฉีเสียสติไป ไม่เช่นนั้น เขาคงจะอยู่ไม่ถึงตอนนี้หรอก อูเสียก็ประทับภาพของฟ่านฉีในตอนนี้เอาไว้ในใจ ดวงตาของนางสงบนิ่งเช่นเดิม แต่ในใจของนางกำลังวิเคราะห์สภาพที่ร่างกายของเขาเป็นอยู่และอาจจะเป็นไปได้ อาการขาดน้ำ อักเสบ ติดเชื้อ มีไข้สูง การที่ฟ่านฉียังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้นั้น เป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง โอ้ฟ่านฉีมาแล้วเหรอ นั่งลงสิ หนิงรุ่ยก็สวมหน้ากากอันอ่อนโยนขณะที่ยิ้ม เขาทำท่าเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ใจดี แต่ฟ่านฉีไม่ได้มีสติสัมปชัญญะอีกต่อไปแล้ว เขาไม่สามารถรับรู้สิ่งที่หนิงรุ่ยพูดได้ ส่วนใบหน้าของกงเฉิงเล่ยนั้น ตรงข้ามกับท่าทีและน้ำเสียงอันอ่อนโยนของหนิงรุ่ย มันดูชั่วร้ายป่าเถื่อน ขณะที่ลากฟ่านฉีเดินโซซัดโซเซมาที่โต๊ะอาหาร การกระทำอันหยาบกระด้างรุนแรงของเขานั้นทำให้ฟ่านฉีสะดุดเท้าตัวเองและล้มลงกับพื้น การที่ต้องทนดูผู้เยาว์ที่ครั้งหนึ่งเคยสูงสง่าต้องล้มลงอย่างช่วยตัวเองไม่ได้เหมือนเด็กน้อยหัดเดิน และไม่แม้แต่จะร้องออกมาสักครั้งทำให้อูเสือรู้สึกเหมือนใจมันดิ่งวูบลงไป ฟ่านฉีไม่ควรอยู่ในสภาพนี้ เขาไม่สมควรได้รับสิ่งนี้แม้แต่น้อย เอาล้มลงไปได้ยังไงล่ะนั่น ใครก็ได้ช่วยเขาทีสิ หนิงรุ่ยพูดพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างชั่วร้าย กงเฉิงเล่ยก็จับไหล่ของฟ่านฉีทั้งสองข้าง และโยนเขาขึ้นไปบนเก้าอี้ ตัวของฟ่านฉีนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและดินจากพื้น สีหน้าของเขาว่างเปล่า ขณะที่ดวงตาทั้งคู่ก็มองไปข้างหน้าอย่างเหม่อลอย